สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ประชาชนทยอยกลับมากทมหลังหยุด สาม วัน ถนนมิตรภาพรถติดยาวเหยียดกว่า สิบ กิโลเมตรครับ เมื่อเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ห้าแปด ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากร้อยตำรวจโทพิทักษ์ พัฒน์เมธีนะครับ หัวหน้าหน่วยงานบริการตำรวจทางหลวงกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ว่าหลังจากที่มีวันหยุดยาวติดต่อกัน สาม วันนะทำให้มีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจำนวนมาก ส่งผลให้ถนนมิตรภาพในช่องทางเข้าสระบุรีตั้งแต่ กิโลเมตรที่ ห้าสิบถึงหกสิบ มีปริมาณรถติดสะสม ตั้งแต่ในช่วงหน้าฟาร์มโชคชัยสเต็กเฮาส์ ตำบลหนองน้ำแดงติดยาวถึงเขตสะพานต่างระดับเขาใหญ่ปากช่องเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรนะครับ เนื่องจากมีการซ่อมแซมผิวพื้นผิวถนนตั้งแต่เขตกลางดงเป็นต้นมานะครับ โดยมีแท่นปิดกั้นวางล้ำช่องทางการจราจรนะครับ จึงทำให้ รถชะลอตัวประกอบกับมีปริมาณรถที่นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่ง ที่เดินทางกลับลงจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จำนวนมากมาสมมาสมทบนะครับ จึงทำให้ติดยาวและคาดว่าในช่วงเย็นปริมาณรถจาก สายอีสานเหนือ จังหวัดหนองคายขอนแก่นและอีสานล่าง อุบลบุรีรัมย์สุรินทร์มาสมทบกันอีก ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเตรียมพร้อมเพื่อทำการเปิดช่องทางพิเศษ เพื่อระบายรถเป็นระยะนะครับ ด้านนายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กล่าวว่าในช่วงวันหยุดตรงกับวันปิยมหาราชมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับและพักผ่อน พักแรมนะครับด้านบนอุทยาน ซึ่งสถานที่กางเต็นท์ผากล้วยไม้บรรจุนักท่องเที่ยวได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน และลานกางเต็นท์ลำตะคองบรรจุนักท่องเที่ยวได้ประมาณ สามพัน คนนะครับ เต็มหมดนะครับ และนักท่องเที่ยวพักตามบ้านพักรับรอง ซึ่งรวม แล้วประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คน ซึ่งได้ให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจ ซึ่งให้เจ้าที่ ตำรวจ ตรวจเป็นกรณีพิเศษกับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับ ที่เสียงดังจะไม่ให้ขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาตินะครับ เพื่อป้องกันเสียงดังรบกวนสัตว์ป่าโดยในวันนี้เป็นวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกลับลงมาตั้งแต่ ไปแต่มีบางส่วนยังคงพักแรมต่อด้านบนนะครับ เพราะในช่วงนี้มีลมและอากาศเย็น ปริมาณอุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาครับในเวลา ช่วงกลางคืนครับ เนื่องจากไม่มีฝนแล้วจึงทำให้คึกคักพอสมควรนะครับ